มาเลยครับ ไก่ฉีกมือจีนแท้ๆ เนื้อแน่น เนื้อฉ่ำ กลิ่นหอมลอยมาแต่ไกล วันนี้ขอครึ่งตัว ทั้งไก่ฉีกกับไก่ต้มเกลือ พ่อค้าลงมือคลุกเองกับมือ เริ่มด้วยเนื้อไก่ฉีกเป็นเส้นๆ ใส่เครื่องครบ น้ำมันพริกหอมๆ ใส่พอเผ็ดสะใจ ขอเผ็ดน้อยหน่อย เขาจัดให้แบบหอมไม่เผ็ดเกิน น้ำมะนาวสดๆ บีบใส่ให้เปรี้ยวจี๊ด เติมผักชี หอมเจียว งา ขิง กระเทียม จัดเต็ม คลุกมือแบบหมุนๆ กลิ่นคือหอมจนอยากหยิบมากินตรงนั้นเลย ส่วนไก่ต้มเกลือ เนื้อแน่น หนังเด้งๆ แค่หั่นก็รู้เลยว่า หวานกลมกล่อมแบบไก่บ้าน จัดใส่กล่อง สองกล่องไม่ซ้ำ ฟินทั้งคู่ กัดคำแรก ไก่ฉีกเปรี้ยวเผ็ด แซ่บทะลุจมูก อีกคำ ไก่ต้มเกลือ แน่น นุ่มละมุนลิ้น ของดีแบบนี้ กินยังไงก็หอมยั่วกว่าใคร
盐焗的又。